ในช่วงนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพกันหน่อยดีกว่าค่ะ มาดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญของเราที่ทั้งหล่ออารมณ์ดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆ ขอต้อนรับคุณเอิร์ธ ศัลย์ อิทธิสุขนันท์สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอิร์ธครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีคร
ช่วงันี้อัปเดตหน่อยดีกว่าฮะทำอะไรบ้าง
บ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็คือทำงานเหมือนเดิมตามปกติครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
ครับผม
รูปแบบของการถ่ายรายการจะเปลี่ยนแปลงไป
อืม
อืม
อะไรที่ต้องไปต่างจังหวัดก็ต้องต้องกรองเยอะหน่อย ว่า
ค่ะ
อืม
แบบมันไปได้ไหมจังหวัดไหนไปแล้วมันต้องลงทะเบียนไปยังไงอย่างไร
ต้องกักตัวหรือเปล่าอะไรยังไง
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าต้องไปกักตัวบางทีเราไปแค่แบบไปเช้าเย็นกลับอะถ้าไปกักสิบสี่วันมันก็ไม่ได้อาจ
อืม
ไม่ได้
จะต้องมีการแบบเปลี่ยนจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือสถานที่ที่จะไปตรงนี้มันมันยังไงหรือแม้กระทั่งเราก็ต้องเช็คว่าถ้าสถานที่ตรงนี้เขาเคยมีข่าวคราวที่แบบว่า
เลือกมากขึ้น ค่ะ
อืม
มีคนแวะเวียนมาที่แบบมีโควิดแล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนไป
อ๋อ
ต้องปิดสถานที่ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ทีมงานด้วย
ใช่ ถูกถูกเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็คือในช่วงนี้ก็ยังคงทำงานเยอะเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ก็คือยังยังเดินทางอยู่อย่างเช่นอ่าอย่างล่าสุดได้ไปภูเก็ต
ค่ะ
ก็ไปก็คือเราก็ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยอย่างภูเก็ตเขาต้องลงทั้งแบบว่า Go ภูเก็ตใช่ไหมไม่ใช่
อืม
ครับ
เก็ตนะเขาก็เป็น Get เหมือนแบบภูเก็ตแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องลงหมอชนะด้วยแต่
อ่า
อืม
คือมันยังต้องทำงานเราก็ยังได้มีโอกาสได้ไปแบบสัมผัสทะเลเลย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เขาใช้ใช้ชีวิต outdoor อะ
เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเนาะ
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ
คือคือคนที่ได้ข้ามไปที่เกาะเงี้ยแล้วที่เกาะเขาจะค่อนข้างสบายใจเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ
outdoor นึกออกปะแล้ว
อืม
ครับ
เขาก็เลยก็จะกรองเรานิดนึงว่าแบบเราจะเอาเชื้อไปฝากืเขาหรือเปล่า
อ ม อ
นะครับเพราะ
อืม
ืม
ว่าถือว่าเป็นเป็นความโชคดีก็ได้มั้งเพราะว่าเราได้ทำงานด้วยได้เดินทางด้วยมันก็เลยเหมือนผนวกรวมการ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทำงานแล้วก็การเที่ยว
พักผ่อนไปในตัว
ค่ะ
ใช่เราก็จะได้แบบไม่ไม่ได้อยู่แค่โต๊ะออฟฟิศไงคนนี้เขาเป็นไอดอลของพี่เหมือนกันนะเ
ด้วย
นะคะ
ครับ
พราะเขาก็ช่างวิ่งเหมือนกันช่างวิ่งแล้วเขาก็จะตระเวนไปนึกออกเวลาดูแบบดูไอไอจีเขาก็แบบเออเขาก็เป็นหนึ่งคนที่แบบรัก
ช่างเดินทาง
อ่า
การท่องเที่ยวเพราะว่าพี่ว่าการเที่ยวมันเหมือนมันเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเรานะ
ใช่
อ่า
ถูกต้องเป็นเป็นเหมือนการ reboot สมองเราด้วยเพราะอย่างพี่เอิร์ธเองติดตาม
ใช่
ไอ จี อยู่ก็จะเห็นบอกว่าโหนอกจากทำงานก็เยอะแล้วสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ขาดเหมือนกัน
เที่ยวก็ไม่หยุด
เที่ยวไม่หยุดเหมือนกัน
<laughs> เที่ยวก็ไม่หยุด
รูปสวยๆมาแน่นตลอด
แต่คือทำงานก็เยอะเที่ยวก็เยอะแล้ว แล้วที่สำคัญดูแลตัวเองยังไงอะพี่เอิร์ธ
ก็ก็คือต้องพยายามเพราะว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นความใฝ่ฝันของทุกคนว่าคือช่วงวัยเนี้ยเรายังเที่ยวได้ทำงานได้
อืมเที่ยวไหวเนาะอืม
พออายุเยอะขึ้นเราก็ยังอยากเที่ยวได้และยัง
ค่ะ
อืม
อยากทำงานได้โดยที่เวลาเที่ยวเราก็คือเราก็ต้องแบบเลือกวิธีการเที่ยว
อืม
ครับ
ถ้าช่วงนี้คืออะไรที่มันแบบ adventure หน่อยเรายังพอแบบปีนผาเดินเยอะๆอะไรเงี้ยมันยังได้ก็ยังโอเคแล้วเดี๋ยวอะไรที่มันเป็นแบบสบายๆเดี๋ยวไว้รอสักสักช่วงอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ไปได้ลุยได้ ครับ อืม
อ
ก็ค่อยว่ากันไปเพราะ
จริงๆเนี่
ืม
ว่าที่ผ่านมาอือฮึ
ยถ้าไม่ติด ไม่ติดสถานการณ์โควิดนี่พี่เอิร์ธน่าจะไปเที่ยวอีกหลายที่เลย
ก็ก็จริงๆคือ plan ไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ก็ล่มไปหลายอัน
ได้ทิ้งได้ทิ้งตั๋วทิ้งบ้างกันไปบ้างไหมคะ
แต่ว่ายังโชคดีรีบคืนทันแล้วก็ได้เงินคืนทัน
อ่า อ่าอันนี้ถือว่าโชคดีถือว่าโชค
ยังโชคดี
<laughs> ตอนนี้เพื่อนหลายคนยังยังมีเลยนะที่มั่นใจว่าหลายๆคนยังต้องมีคือมันยังเป็นความหวังผมว่าก็อีกไม่นานหรอก
ดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าคือจริงๆอ่ะอย่างอย่างตะกี้ก็เห็นภาพข่าวนะที่เขาอย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็รอต้อนรับเรา
อืม ใช่
ใช่
เราก็ยังอยากจะไปเยี่ยมเขาและเราก็ร่อต้อนรับเขาเหมือนกัน
ใช ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือการเที่ยวมันเป็นการเปิดโลกเนอะ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เราได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเที่ยวคนเดียวซึ่งพี่ก็น้อยมากส่วนมากก็จะไปกับเพื่อน
ค่ะ
อืม
หรือไม่ก็จะไปไหนก็จะพาพ่อแม่ไปด้วย
ไปเป็นแก๊งดีกว่า
แล้ว แล้วโดยเฉพาะชอบเที่ยวแบบ
ใช่
adventure แบบนี้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นไหมคะ
อือหือ ถูกต้องครับผมนะครับเพราะเอาเอาจริงๆคือหลักสุขภาพโดยรวมผม มั่นใจว่าไม่ว่าจะเที่ยวเยอะเที่ยวน้อยทำงานเยอะทำงานน้อย
ค่ะ
มันควรต้องดูแลให้ครบอยู่แล้วกินอาหารให้ครบห้าหมู่คำว่าให้ครบห้าหมู่ก็ต้องเลือกด้วยนะ
อืม ครับ
อืม
ไม่ใช่แบบกินผักและผักสีเดียว
อ่า
อืม
ก็ต้องผักหลายๆสีเนอะแล้วก็แบบโปรตีนก็ต้องเลือกโปรตีนดีๆโปรตีนเนื้อแดงอย่ากินเยอะกินโปรตีนเนื้อขาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ไขมันก็ต้องเลือกน้ำมันดีๆแล้วก็ต้องรู้จักการออกกำลังกายเลือกวิธีการออกกำลังกายให้มันเหมาะกับตัวเรา
อืม ครับ
อืม
ทำอารมณ์ให้ดีอย่าเครียดมาก
อืม
เอออันนี้สำคัญค่ะ
นักนะครับแล้วก็ ที่สำคัญจริงๆที่หลายๆคนมองข้ามนั่นคือการนอน
อืม
อืม
นึกออกการนอนมันเป็นการพักผ่อนที่ดีมากถ้าสมมุติว่าให้เราแบบโหมมาขนาดไหนแต่ว่ากินก็ดีออกกำลังกายก็ดีอารมณ์ก็ดีแต่ว่าถ้านอนไม่ดีคำ
ครับ
อา
อืม
ว่านอนไม่ดีไม่ได้หมายความว่านอนชั่วโมงจำนวนไม่เยอะนะ
ครับ
บางคนนอนเยอะแต่ว่ารู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น
ก็ยังเพลียอยู่
มันไม่ fresh
ใช่มันก็ต้องมันก็ต้องหาตัวช่วยอย่าง
อืม
ครับ
ค่ะ
เช่นตัวนี้นะครับมัตสึทาเกะเป็นรวมเห็ดห้าชนิดถ้าพูด
อืม
ค่ะ
ถึงจริงๆแล้ววิถีชีวิตไม่ใช่แค่คนไทยอ่ะญี่ปุ่นเอยเกาหลีเอยเขาก็เน้นเห็ด
ครับ อืม
คำว่าเห็ดคือโปรตีนก็ดีแล้วมันเป็นแบบมันเป็นยาที่ดีและเห็ดที่เขาเลือกมาเห็ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเขาเพิ่มประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือแดงนะครับเห็ดหลินจือที่ผ่านมาเรารู้อยู่แล้วสรรพคุณเขาดีอยู่แล้วเ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ห็ดไมทาเกะเห็ดยามาบูชิทาเกะแล้วก็เห็ดชิทาเกะอย่างเห็ดเห็ดชิทาเกะเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นดอกๆนะคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เขาเลือกแล้วเลือกแบบสายพันธุ์ของชิทาเกะที่ดีแล้วก็เอามาสกัดเป็นสารสกัดที่เรียกว่าอิมูน่า
อ๋อ
ครับ
นะครับอิมูน่าเนี่ยได้รับรางวัลจากการประกวดเห็ดของนอร์เวย์
อืม
อืม
ค่ะ
ไอไอตัวสารสกัดของเขาแล้วก็มีถั่งเช่าออร์แกนิกถั่งเช่าออร์แกนิกของเขาก็ไม่ใช่ถั่งเช่าทั่วไปนอกจากออร์แกนิกแล้วตัวถั่งเช่าของเขาก็มีการรับรองจากสหรัฐอเมริกาหรือว่า
ค่ะ
อืม
ยู เอส ดี เอ ใ
ครับ
ค่ะ
ครที่เป็นสายอาหารสายหมอน่าจะยิ่งรู้เลยจะเป็นสายกินอย่างผมอะ
ค่ะ
อืม
อืม
อย.ของสหรัฐอเมริกาคือ ยู เอส ดี เอ
อืม
อย.ในบ้านเราว่ายากแล้ว อย.ของเขายากมากกว่า
ยากกว่า
อืมเพราะฉะนั้น
ได้เพราะถ้าได้แล้วก็คือมันก็มันก็จะยิ่งสบายใจหายห่วงนะครับแล้วเวลาจะเลือกกินอะไรก็ตามคือนอกจากวัตถุดิบมันต้องเลือกแล้ว
ยากหนักมากใช่ ค่ะ
อืม
ก็ต้องดูว่าเฮ้ยเขาผลิตในที่ไหนเหมือนเวลาร้านอาหารเนอะเลือกวัตถุดิบดีครัวดีหรือเปล่า
อืม อ่
อาใช่
ตัวครัวหรือว่าโรงงานของเขานะครับได้มาตรฐาน
า ค่ะ
จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลเครื่องหมาย
ครับ
อืม
ฮาลาลนี่คือพี่น้องชาวมุสลิมก็คือทานได้
เครื่องหมายนี้ก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะ
ไม่โอ้
กว่าจะได้มา
อ่า
ยากมาก
เหมือนกัน
ถูกถูกถูกนะครับผม
คุณ แต่อยากจะถามว่าตัวเนี้ยกินแล้วได้อะไรพี่
กินกินอ่าถ้าตัวผมแล้วคือกินแล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเราสดชื่นอ่ะ
อืม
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 ซึ่งบางครั้งเรานอนจำนวนชั่วโมงอ่ะไม่เยอะเลย
ครับ
หมอบอกว่าแบบไม่ใช่หมอทั้งในแง่ของสุขภาพโดยรวมคือ หกถึงแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืมสิ่งที่ควร
อ่า
บางวันถ้าแปดชั่วโมงมันก็ต้องเป็นบางทีก็ได้แค่ห้าอย่างเงี้ยแ
จะเป็น
อ่า
อืม
ต่ว่าถ้าเราหลับหลับดีหลับมีคุณภาพตื่นมาเราก็จะสดชื่นซึ่งการนอนที่ดีอ่ะไม่ใช่ตื่นมาแล้วสดชื่นอย่างเดียวนะมันต้องดูว่าสมองคุณพร้อมคิดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วถ้าตื่นมาแล้วยังแบบหาวตลอดเวลาก็แบบ
ตื้อตื้อ
อืม
เอ้านอนตั้งเยอะแต่ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นี่หว่าถ้ากระปี้กระเป๋าแล้วก็สมองของเราพร้อมแล้วเนี่ยทำพิธีกรมาแบบ
อ้าว
ครับ
เอาเฮ้ยหน้าตะกี้มันยังไง
โอ้ สกริปต์นี่ไม่เข้าหัวเลย
งงงง
เออมันไม่
อันนี้ก็ไม่ได้
งงงง
ได้ใช่ครับผมนะครับและมันเป็นแคปซูล
ไม่อ๋อ
ครับ
ค่ะ
พอมันเป็นแคปซูลก็ง่ายกินแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอน
อื
อืม
แล้วไม่มีกลิ่นหงกลิ่นเห็ดเลยหลายคนบอกว่าโอ๊ยแบบ
ม
sensitive กับกลิ่นเห็ดมันต้องฉุนหรือเปล่าไม่เลยครับผมนะครับ
เออเหม็นเหม็นหรือเปล่าไม่มี ค่ะ
และที่สำคัญราคาพิเศษด้วยนะครับมัตสึทาเกะรวมเห็ดห้าชนิดหนึ่งชุดมีสี่กล่องราคาเพียง
ครับ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
อืม
ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเพราะอยากให้คุณดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืม
และพิเศษมากกว่านั้น ถ้าอยากจะซื้อไปแบ่งคนอื่น แนะนำให้ซื้อ สอง ชุด
ครับ
เพราะถ้าซื้อ สอง ชุดก็จะได้เห็ดไปทั้งหมด แปด กล่องใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เราจะมี เอช เอ ซี พี กล่องทองให้ด้วยอีก สอง กล่อง
อ๋
อืม
นะครับผมก็คือได้เป็น
อ
สิบ กล่องทั้งหมด สองพัน เท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วยโปรดีๆแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยขออนุญาตจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ สอง ชุดแต่ว่าเราไม่จำกัดสายนะครับแต่ว่าต้องรีบโทรหน่อยอ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์เลยละกัน
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด อยากให้โทรมาก่อน เพราะว่าหลายคนบอกว่าแบบเอ๊ะบ้านฉันอยู่ลึกยังไงยังไง
ครับ
อา
อย่างไร เดี๋ยวรายละเอียดของการส่งไปคุยกับทาง call center
อืม
อืม
แต่พร้อมส่งแน่นอน
คือจองเข้ามาจองไว้ก่อนกลัวสินค้าเดี๋ยวคือสิน
ใช่
ค่ะ
ค้าขายดีแบบนี้เดี๋ยวจะหมดก่อน
อ่ะจริงๆ คือมันมีจำนวนจำกัดเวลา
อืม
อืม
ต่อต่อหนึ่งรายการเนี่ยเขาก็จะมีโควต้า
โอ้โฮพี่รา ราคาขนาดนี้มีแต่คนจะโทรของเดี๋ยวของจะหมดเสียก่อนรีบโทรเข้ามานะคะคุณผู้ชมขา
ถูกต้อง ใช่ครับผมศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 นะครับการดูแลตัวเองคือถ้าเราดูแลหลายคนบอกว่าดูแลตัวเองเพื่ออะไร
ครับ
นอกจากตัวเราเองแล้วเราเพื่อคนรอบข้างอ่ะเนื่องจากเราก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขเราจะได้มี
อืม ครับ
อืม
ความพร้อมในการทำงาน แล้วมันก็
อืม
กินง่ายนอกจากซื้อให้ตัวเราแล้ว อย่าซื้อให้อย่าลืมซื้อให้กับคนที่เรารักด้วย
ครับเพราะแน่
อืมซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เพราะว่าแน่นอนคือในปัจจุบันเนี่ยคนเรามี
ใช่นะครับผม
passion เยอะอยากจะทำนู่นทำนี่ทำในสิ่ง
อือหือ
ใช่
ที่ตัวเองรักเยอะแยะไปหมด
อือหือ
ค่ะ
แต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยแน่นอนความฝันเรานั้นอาจจะไม่สามารถทำได้
มันไม่มีแรงตื่นไปทำ
ใช่
อย่างเช่นการ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้
ท่องเที่ยว
ถูกถูกแล้วเดี๋ยวนี้คือคุณหมอเขาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้เน้นรักษา
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคุณหมอใจร้ายนะเขาอยากให้เราดูแลตัวเองในแง่ของการป้องกัน
อืม ตั้งแต่แรก
อ
มากกว่าอ่าถ้าไม่อืยากอ้วนก็อย่ากินไขมันเยอะ
ม อา
ก็ต้องนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอการนอนหลับมันเหมือนเป็นการแบบ
ค่ะ
boost คอมพิวเตอร์ลองนึกดูคอมพิวเตอร์เปิดตั้งแต่เช้าเย็นๆไม่ได้
ทุกอย่าง
อืดเลย
ปิดเลยมันก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับผม
เครื่องร้อนเครื่องร้อนนะคะ
มัทซึทาเกะรวมเห็ดห้าชนิดหนึ่งชุดมีสี่กล่องวันนี้ราคาพิเศษจริงๆครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และถ้าสั่งซื้อสองชุดก็จะได้ไปแปดกล่องก็จะมี เอช เอ ซี พี ให้ด้วยอีกสองกล่องก็คือได้สิบกล่องนะครับในราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละสองชุดแต่ว่าไม่จำกัดสายนะครับตอนนี้รีบไปชวนข้างบ้านก่อนมาไหมมาแชร์ด้วยกันนะครับ
อืม
อา
ซื้อสองเซตไปเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด นั่นเองนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ ที่ แอท แอล พี แปด แปด จริงๆแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือมายิง คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้
อา
ง่ายสุดเลยตอนนี้
ครับผมนะครับหลายๆคนบอกว่าถ้าโทรมาแล้วจะต้องโอนเลยหรือเปล่ายังไม่ต้องขนาดนั้นหลายท่านอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่เนอะไม่ค่อยถนัดเอ้แอปเอิบมันต้องยังไงโอน
อันนี้ง่ายสุดเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างไรเดี๋ยวกลัวจะมิจฉาชีพไม่ต้องครับเดี๋ยวเขาไปเก็บเงินหน้าบ้าน
อืม อา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามีการจัดการของเขาเองไม่ต้องกังวลไป
ถูกต้องครับผมนะครับแค่กดเบอร์โทรศัพท์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยราคาแบบนี้ของมันดีได้มาตรฐานหรือเปล่าทำไมแบบ
อืม
ค่ะ
ขายไม่แพงเลย
ค่ะ
เวลาจะเลือกอะไรก็ตามแม้กระทั่งตัวผมอะเราก็ต้องแบบพลิกแล้วพลิกอีกดูรายละเอียดเขาแต่กี้อย่างที่บอกตัวโรงงานก็ได้มาตรฐาน
ใช่
ตัววัตถุดิบก็ดีด้วยนะครับและจริงๆคือ
ครับ
ของถ้าเราจะเลือกจริงๆอ่ะมันไม่ต้องแพงก็ได้
อืม
ไม่ต้องแพงแค่เลือกสิ่งดีๆ อันนี้คือเป็นสโลแกนสำหรับผมเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ ศูนย์ สองศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ครับ
เออทางที่ดีสั่งซื้อสักสองชุดเลยได้คอลลาเจนอีกสองกล่อง
โอ้โหแน่นอน
ถูก
โอ้
ถูกต้อง
ต้อง
โหคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามา
หรือว่าโทรมาอีกรอบนึงจะสั่งอีกสองชุดก็ไม่ว่ากัน
อ่า
ครับนี่ไงให้ให้พี่สั่งชุดหนึ่งน้องสั่งอีกชุดหนึ่งก็ได้เหมือน
ค่ะ
ใช่ครับผม
กันนะฮะจัดได้เต็มที่เลยกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ
ขอบคุณเช่นกันคร
ขอบพระคุณนะค
ครับขอบคุณมากๆ
ับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากกันต่อครับ